สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เมื่อคืนนี้มีเตะอยู่หนึ่งคู่นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง Nottingham Forest นะครับ เปิดซิตี้กราวด์ต้อนรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์ผลปรากฏว่าคาบ้านนะครับซิตี้กราวด์ Nottingham Forest แพ้ให้กับ เบรนท์ฟอร์ดไปศูนย์ประตูต่อสองนะเอาไปเอามาเนี่ย Nottingham Forest จะไม่ได้ไป UCL นะครับ จะได้ไปเตะยูโรป้าอะไรประมาณนี้แหละเพราะเขาห้าทีม แล้วก็ณขณะนี้เนี่ย Nottingham Forest หล่นลงมาเป็นที่หกอย่างเป็นทางการละอืม อยู่ที่หกนะครับ ถึงแม้ว่าคะแนนจะเท่ากันกับเชลซีก็ดูแล้วอ่า ดูแล้ว <laughs> ดูดูดูแล้ว <laughs> ฟอเรสต์น่าจะร่วงต่อ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ คืนนี้นะครับ คืนนี้นะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สามสิบห้า จะเริ่มคู่แรกเลยครับ เวลาตีสองนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จะเปิดอิติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันทีมที่มาแรงในช่วงปลายฤดูกาลนะครับ ทีมอันดับที่ สิบสาม ของตาราง ตรงกับเวลาก็ตีสองนะครับ คู่ที่สองก็ข้ามไปวันพรุ่งนี้ครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับแอสตันวิลล่าที่อันดับที่ เจ็ด ของตารางจะเปิดวิลล่าปาร์คต้อนรับการมาเยือนของฟูลแลมวิลล่าแอสตันวิลล่าเนี่ยตกรอบ ทุกทุกถ้วยทุกกรณีละไม่มีลุ้นใดๆลุ้นเฉพาะจะได้ไปเล่นในถ้วยยุโรปถ้วยไหนในฤดูกาลหน้าเท่านั้นนัดนี้ต้องมีแต้มนะครับ คู่ต่อไปนะครับเลสเตอร์ซิตี้ ควงกันตกชั้นแล้วครับพบกับเซาท์แฮมป์ตันสามทุ่มครึ่งนะครับทีมอันดับที่ สิบเก้า ของตาราง และก็ทีมอันดับที่ ยี่สิบ ของตารางนะครับเปิด King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับ คู่ต่อไปนะครับ ไปที่กูดิสันพาร์คนะครับทีมอันดับที่ สิบห้า ของตารางเอฟเวอร์ตันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิปสวิชทาวน์นะครับทีมอันดับที่ สิบแปด นี่ก็ตกชั้นไปเรียบร้อยเช่นกันนะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ไปที่อิมิเรตสเตเดียมนะครับอาร์เซนอลนะครับที่อันดับที่ สอง ของตารางนะครับ ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธทีมอันดับที่ สิบ ของตารางนะครับ แล้วก็ ข้ามไปวันอาทิตย์ ยี่สิบนาฬิกานะครับไบรตันนะครับทีมอันดับที่ เก้า ของตารางนะครับจะเปิดเอเม็กซ์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่ สาม ของตารางนะครับ แชมป์คาราบาวคัพนะครับปีนี้สุดยอดจริงๆนะนิวคาสเซิล ไปที่ Gtech Community Stadium นะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งไปเอาสามแต้มที่ซิตี้กราวด์มาได้เมื่อคืนนี้ อย่างต่อเนื่องเลยครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่สี่นะครับที่สี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่เพิ่งเอาชนะแอตเลติกบิลเบามาในฟุตบอลยูโรป้าครับนะครับศูนย์ประตูต่อสามสุดยอดนะครับนะได้เปรียบนะครับในอาทิตย์หน้าที่จะเจอกันในนัดที่สองนะครับอ่า ก็หวังว่าจะได้แชมป์นะครับเพื่อที่จะไป UCL นะครับอืม ไปที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับที่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางนะครับ ยี่สิบนาฬิกาวันอาทิตย์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับ ทีมอันดับที่ สิบหก ของตารางสเปอร์เนี่ยก็เมื่อคืนนี้ก็เอาชนะเบอร์โดกินไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับที่ฟุตบอลยูโรป้านะครับ ก็ทำให้สเปอร์ไปเยือนเนี่ย อ่ามีสิทธิ์แล้วครับมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าชิงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากว่า โมเมนตัมไม่เปลี่ยนนะครับอืม ไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเชลซีครับไม่น้อยหน้านะครับเมื่อคืนนี้ เอาชนะทีมจากสวีเดนไปได้ หนึ่งประตูต่อสี่นะในฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์คัพนะครับ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลทีมอันดับที่หนึ่งของตารางไม่จำเป็นต้องเอา ตัวจริงลงไปแล้วนะครับเชลซีนะครับปล่อยให้ลิเวอร์พูลทำแต้มหนีห่าง เจ้าปืนใหญ่ต่อไปนะครับ ปืนใหญ่ก็คงไม่เอาตัวจริงลงลงหรอกเชื่อต้อง rotation อ่ะเพื่อไปเยือนปาร์คเดอแปงจะได้ full team เนื่องจากสกอร์ก็ตามอยู่นะครับอาร์เซนอลนะครับ คู่สุดท้ายนะครับไปที่เซลเฮิร์ปาร์คนะครับคริสตัลพาเลสนะครับที่อันดับที่สิบสองของตารางนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Nottingham Forest นะครับตรงกับวันอังคารนะครับเวลาตีสองคริสตัลพาเลสนี่เข้าชิงคาราบาวคัพนะครับขออภัยครับ เอฟ เอ คัพนะครับ กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็คงก็ก็ คงต้องไม่แน่ใจว่ามีลุ้นถ้วยยุโรปหรือเปล่านะครับในฤดูกาลหน้าของคริสตัลพาเลสณขณะนี้อยู่อันดับที่สิบสองของตารางโอ้ถ้าจะยากอยู่ครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนนะครับตามมาครับผมตามมา ตารางคะแนนนะครับสิ้นสุดนัดที่สามสิบสี่แล้วโอ้โห มีเซอร์ไพรส์ก็คือ Nottingham Forest นะครับหล่นจาก top three นะครับลงไปอันดับที่หก <laughs> อย่างมีนัยยะที่สำคัญมากเลยเนื่องจากเขาเอาลำดับที่หนึ่งถึงที่ห้านะครับไปเตะ UCL ในฤดูกาลหน้านะครับ ดังนั้น Nottingham Forest ก็จะไปเตะ ยูโรป้านะครับแต่ยังไม่แน่นะครับยังไม่แน่ก็ยังเหลืออีกสี่นัด อีกสี่แมตช์ที่ ที่ต้องวัดกันเลยว่าใครจะได้ไป UCL ใครจะได้ไปยูโรป้าหรือว่าใครจะได้อยู่ในถ้วยคอนเฟอเรนซ์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ว่ากันไปนะครับอ่าติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องนะครับณขณะนี้จบนัดที่สามสิบสี่ลิเวอร์พูลนะครับแต้มขาดไปแล้วก็เป็นแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วแข่งสามสิบสี่ชนะยี่สิบห้าเสมอเจ็ดเนี่ยแพ้แค่สองนัดโอ้โหสุดยอดนะครับมีอยู่แปดสิบสองแต้มนะครับ ก็ใน กรุงเทพมหานครหรือว่าทั่วประเทศไทยนะครับแฟนๆหงแดงก็สตาร์ทรถแห่ไว้วันที่ยี่สิบห้านะอย่าให้ฝนตกนะครับ ของในช่วงเขาเรียกว่าอะไรเมื่อวานเนี่ยใน ปทุมธานีเขาก็ตั้งลำไว้แล้วเตรียมสตาร์ทรถแห่เตรียมมาจากตลาดพูนทรัพย์ผ่านฟิวเจอร์พาร์คคลองหนึ่งคลองสองก็ว่ากันไปนะครับแอดมินก็จะจะไปร่วมกิจกรรมด้วยนะครับเชื่อว่า แฟนๆฟุตบอลที่รักฟุตบอลกีฬาฟุตบอลนะครับก็ ร่วมกิจกรรมกันได้นะเป็นกิจกรรมที่ดีครับเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับไม่ว่าใครจะได้เป็นแชมป์ก็ฉลองกันเล็กๆอะไรประมาณนี้เพื่อเป็นสีสัน กับฟุตบอลนะครับ อันดับที่สองคืออาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยยังมีงานหนักนะครับของถ้วย UCL นะครับเนื่องจากนัดแรกเนี่ย ที่อิมิเรตสเตเดียมแพ้ให้ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งก็ทำให้ไปเยือนปาร์คเดอแปงเนี่ยงานจะหนักอยู่นะครับอืมแข่งสามสิบสี่ชนะสิบแปดเสมอสิบสามแพ้สามนะครับมีอยู่หกสิบเจ็ดแต้มนะครับ แล้วก็อันดับที่สามนะครับนิวคาสเซิลนะครับก็ยังต้องแย่งพื้นที่ UCL ครับตอนนี้เบียดเบียดแมนซีเชลซีหรือก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ลงไปอยู่อันดับที่สี่ ห้า หกแล้ว ก็ นิวคาสเซิลเนี่ยถือแชมป์คาราบาวคัพนะครับอ่ามีอยู่หกสิบสองแต้มนะครับอันอยู่อันดับที่สามนำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่หนึ่งแต้มนะครับมีอยู่หกสิบเอ็ดแต้มนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แข่งสามสิบสี่นัดชนะสิบแปดเสมอเจ็ดแพ้เก้านะครับมีหกสิบเอ็ดแต้มแมนซีนี่ก็ถ้าว่าฟอร์มตกก็ฟอร์มตกนะครับเออ ก็ค่อนข้างจะหนักหนาอยู่แพ้เก้านัดต่อฤดูกาลเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ที่ไม่น่าจะใช่เรือใบอะไรประมาณนี้เนาะ เชลซีนะครับทีมอันดับที่ห้าของตารางในเมื่อคืนโชว์ฟอร์มเยี่ยมนะครับ มีชัย ในฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนะยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก อยู่ถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกอันนี้ดีกว่า หนึ่งประตูต่อสี่นะครับอืมก็ทำให้ มีแนวโน้มว่าน่าจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับมีหกสิบแต้มนะครับ ดังนั้นฤดูกาลหน้าน่าจะไป UCL ได้นะครับ อันดับที่หกนะครับ Nottingham Forest นะครับเจ้าป่านะครับมีอยู่หกสิบแต้มนะครับแน่ก็ยัง ก็ยังมีหวังอยู่ครับที่จะขึ้น ขึ้นไปอยู่พื้นที่ถ้วย UCL นะครับยังไงก็แฟนๆของเจ้าป่าก็ติดตามลุ้นกันไปนะครับอืม แอสตันวิลล่าด้วยนะครับมีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปถ้วย UCL อยู่นะครับมีห้าสิบเจ็ดแต้มอยู่ลำดับที่เจ็ด ตามด้วยฟูลแลมนะครับทีมอันดับที่แปดนะครับห้าสิบเอ็ดแต้มอ่าไบรตันก็ห้าสิบเอ็ดแต้ม บอร์นมัธมีอยู่ห้าสิบแต้มนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับเมื่อคืนเก็บได้สามแต้มนะครับมีสี่สิบเก้าแต้มแล้วมาแรงช่วงปลายนะครับโทมัสแฟงแต่ว่าก็อยู่ในเทอมมาตรฐานของของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็อยู่เนี้ยทรงเนี้ยเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองอยู่ประมาณนี้ครับทุกฤดูกาลนะครับ อันดับที่สิบสองคือคริสตัลพาเลสนะครับสี่สิบห้าแต้มวูฟนะครับโอ้โหแข็งแกร่งจริงๆนะครับมาแรงในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับมีสี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีสามสิบเก้าแต้มนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่เมื่อคืนในโชว์ฟอร์มเยี่ยมนะครับ แล้วก็อันดับที่สิบห้าเอเวอร์ตันนะครับมีสามสิบแปดแต้มตามด้วยสเปอร์นะครับที่โชว์ฟอร์มเยี่ยมเช่นกันนะครับมีสามสิบเจ็ดแต้มนะครับ ก็ทั้งคู่นะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสเปอร์เนี่ยแอบหวังลึกๆก็จะได้เข้าไปชิงกันตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมไปทางนั้นละไปทางนั้นละ ตอนนี้เนี่ยสกอร์นำห่างอ่า คู่ต่อสู้อยู่ สาม ลูกและ สอง ลูกนะครับสเปอร์นี่นำนำช่องห่างอยู่ สอง ลูกนะแล้วก็แมนยูเนี่ยนำห่างจากคู่แข่งอยู่ สาม ลูกนะมีสิทธิ์จริงๆครับที่จะเข้าไปชิงกันในถ้วยยูโรป้านะครับถ้วยยูโรป้าในใครได้แชมป์เนี่ยไป UCL นะครับไป UCL เวสต์แฮมนะครับมี สามสิบหก แต้มนะทีมที่ตกชั้นเนี่ยสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับอิปสวิชเลสเตอร์และเซาท์แฮมป์ตันนะครับ อิปสวิชยี่สิบเอ็ด แต้มเลสเตอร์ สิบแปด แต้มและเซาท์แฮมป์ตัน สิบเอ็ด แต้มนะครับอ่านี่คือทั้งหมดของพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะขึ้นนัดที่ สามสิบห้า นะครับ ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ